สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ ที่สภ.โนนสูงอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นายวิรัตพงศ์สิริอายุ 52 ปี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแก่ อยู่บ้านเลขที่ 66 หมู่ที่ 3 ตำบลอีตื้ออำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยนางวงเดือนพงศ์สิริอายุ 45 ปีภรรยา เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสภ.โนนสูง ระบุว่าลูกสาวคือนางสาวสุนันท์พงศ์สิริอายุ 27 ปี ซึ่งเดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ทราบว่าถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจับกุมฐานลักลอบเข้าเมือง แต่ล่าสุดทราบว่าถูกปล่อยตัวออกมาประมาณ 1 เดือนแล้ว แต่ปัจจุบันได้หายตัวไปอย่างปริศนาไร้ร่องรอยและติดต่อไม่ได้ จึงได้เดินทางเข้าแจ้งความคนหาย และขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามหาเบาะแส ทั้งนี้พันตำรวจเอกบุญเทียน ผุดศรีแสน ผู้กำกับสภ.โนนสูง ได้มอบหมายให้พันตำรวจโททวิน กุลนาฝาย รองผู้กำกับสอบสวนสภ.โนนสูง รับเรื่องและให้คำปรึกษา ขณะที่พันตำรวจโททวิน กุลนาฝาย รองผู้กำกับสอบสวนสภ.โนนสูงกล่าวว่า หลังจากสอบถามผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและภรรยาที่มาขอคำปรึกษาและขอความช่วยเหลือดังกล่าว เบื้องต้นทราบว่านางสุวนันท์หรือว่าน้องน้ำเดินทางไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย ในลักษณะการลักลอบเข้าเมือง ไม่ได้ผ่านขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นจึงค่อนข้างจะยุ่งยากในการตรวจสอบรายชื่อ ในสารระบบของกรมแรงงาน หรือการเดินทางระหว่างประเทศทั่วไป ด้านพันตำรวจโททวินกล่าวอีกว่า อย่างไรก็ตามหลังจากได้ทราบจุดประสงค์ของสองสามีภรรยาที่มาขอคำปรึกษา และให้ช่วยติดตามตัวลูกสาวดังกล่าวเบื้องต้นได้ประสานเช่นสถานกงสุลและกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อสืบหารายชื่อแรงงานที่ลักลอบเข้าเมือง และถูกจับในวันเวลาสถานที่ดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อที่จะจับต้นชนปลาย และติดตามหาตัวบุคคลสูญหายนั้น ว่าถูกจับหรือถูกปล่อยตัวจริงหรือไม่ เพื่อจะติดตามตัวในลำดับต่อไป
ก็ไปมาเลครับก็ ถูกจับแล้วก็ว่าปล่อยตัวออกมาแล้วแต่ว่าหัง ว่าท่านได้ข่าวจังซี่นะ มันเงียบไปเลยเห็นไหม
ที่เฮาฮู้คือลูกสาวไปจากเมืองไทยไปเมือง
ไป วัน ที่7 กุมภา เอาไปนะวันที่7 กุมภาครับผม
เป็นนั่นลักษณะใดครับ
ก็ที่ไปแบบอาจจะลักลอบกับเมืองก็ได้ครับถึง โดนจับครับแล้วก็ เขาก็ ถูก กักอยู่3 เดือนครับ แล้วก็ วันที่6 พฤษภานี่คือเขาได้ออกปล่อยตัวแล้ว แล้วเขาก็บอก โทรติดต่อมาหาพ่อกับแม่นี่ล่ะ ว่า ทางสถานทูตไทยทางปุ่นจะไปรับ ก็ได้ติดต่อมาทีเดียวแล้วก็ ตอนนี้มันก็เดือนหนึ่งแล้วครับ ยังบ่ทันเห็นลูกสาวกลับมาติดต่อก็บ่ได้ครับผม
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บริเวณชายหาดบางแสนบริเวณช่วงเต็นท์ผ้าใบล็อกที่ 4 ตำบลแสนสุข อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี หลังทราบว่ามีเด็กหญิงทิพธิดากรมสิทธิ์อายุ 9 ขวบ เก็บสร้อยคอทองคำน้ำหนัก 2 สลึงพร้อมพระร่วงปู่แหวนเลี่ยมทองพร้อมเงินอีก 30 บาทที่ตกอยู่หลังเดินขายของแล้วเดินเล่นบริเวณชายหาดบางแสนแล้วได้เก็บมาประกาศตามหาเจ้าของจนกระทั่งมีเจ้าของสร้อยคอทองคำติดต่อเข้ามาขอรับคืนจากการสอบถามเด็กหญิงทิพธิดากรมสิทธิ์อายุ 9 ขวบได้เล่าว่าตนเองนั้นเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนบ้านแหลมแท่นช่วงนี้โรงเรียนหยุดจึงได้มาช่วยป้าขายของตามชายหาดกับน้องสาวโดยเมื่อวานนี้วันที่ 4 มิถุนายนเป็นช่วงประมาณเย็นๆตนเองนั้นได้เดินขายของอยู่และเดินตามชายหาดในระหว่างนั้นตนเองก็ได้เห็นเงินตกอยู่ที่ชายหาด 30 บาทตนจึงได้ก้มเก็บเงินแต่บังเอิญมองเห็นสร้อยคอพร้อมกับพระตกอยู่จึงเก็บขึ้นมาด้วยแล้วให้ป้าช่วยประกาศตามหาเจ้าของโดยเด็กหญิงทิพธิดายังเล่าต่อว่าในช่วงนั้นที่ตนเองเก็บได้ก็คิดแต่ว่าต้องตามหาเจ้าของให้เจอเพราะของหายคงกำลังตามหาอยู่และก็ไม่คิดว่าจะเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเองจึงได้ตามเจ้าของโดยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.แสนสุขจนวันนี้มีเจ้าของติดต่อมารับคืน
คิดว่าไม่ได้คืนแน่นอน
ปรากฏยังไม่มีหนังสือตอบ กลับมาแต่ประการใด
ที่บ้านเลขที่ 81 หมู่ที่ 1 ตำบลหาดทรายรี
และไหนจะการ
อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร
นะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิสิทธิ์เพ่งอัมพรประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรเปิดเผยว่าจากที่มีการสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรคนใหม่เมื่อช่วงบ่ายของวันเสาร์ที่
แถมยังมีการ เร่งตามหาเขา นะครับ ซึ่ง เราก็ยัง นะ ต้องรอนะว่า มติของคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ย
5 มิถุนายน
จะออกมาอย่างไรเพราะตอนนี้เรากำลังสอบถามว่าสิ่งที่ประธานสภาอุตสาหกรรม
2564 ที่ผ่านมานั้นผมได้ทำหนังสือคัดค้านสรรหาผู้ดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร
แห่งประเทศไทยนะนายชำนาญศรีสวัสดิ์เนี่ย
ต่อคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
นะทำลงไปนั่น ได้ผ่านมติที่ประชุมหรือไม่
ตั้งแต่วันที่ 3 มิถุนายน 2564 โดยอ้างถึงหนังสือเลขที่ 005/2564 ลว 23 เมษายน
แต่ประการใด นะซึ่งเรา ก็รอ นะส่วนของ ถ้ามันเป็นมติที่ประชุมออกมา
2564 การสรรหาตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรมิชอบด้วยกฎหมาย
อย่างไร นะผมในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรก็ยินดี
และได้สอบถามไปที่นายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
รับ แต่เพียงแต่ว่า การใช้นั้น
แต่ก็ได้รับคำตอบว่าทำงานเป็นทีม
มันต้องเป็นมาตรฐานเดียวกัน นะครับ
และให้ตนไปสอบถาม
อย่างเช่นที่ยกตัวอย่าง
ว่าที่ร้อยตรีอเนกนุรักษ์ประธานอนุกรรมการและกรรมการ
นะผมเข้ามาเป็น ดำรงตำแหน่งเมื่อ
จนมีกรรมการบางรายถอนตัว
วันที่ 26 พฤศจิกา
จากการเป็นกรรมการสรรหาประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรในครั้งนั้น
62 นะแล้วเขาก็บอกว่าสิ้นสุด
กรณีเอกสารแจ้งการหมดวาระการดำรงตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร
วันที่ 31 ธันวา 63ถูกไหมครับ แล้วก็ต้องใช้มาตรฐานเดียวกันคือท่านชำนาญเนี่ย
ที่ลงนามโดยนายชำนาญศรีสวัสดิ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกครั้ง
นะครับ ท่านมาเป็นประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ซึ่งผมถือว่าหนังสือดังกล่าวออกโดยมิชอบด้วยกฎหมาย
วันที่ 4 ธันวา
เนื่องจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานที่รัฐจัดตั้งขึ้นจึงต้องมีการปฏิบัติตามกฎหมายดังนั้นเพื่อรอความชัดเจนผมขอหยุดการปฏิบัติหน้าที่
63ถูกไหมครับ ท่านที่จะต้องสิ้นสุดภายในปีนี้ 31 ธันวา 64นะครับท่านอยู่ลำดับหมายเลข 2 นะครับ
ในตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร
ให้ดูตัวอย่างนะครับ จำไม่ชัด
ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนายน
นะครับ
2564 เป็นต้นไป โดยผมจะทำหนังสือแจ้งเรื่องการหยุดปฏิบัติงานในตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพร
ดังนั้นต้องใช้เป็นมาตรฐานเดียวกัน นะคือท่านจะ ดำเนินการอย่างไร
เพื่อเรียนแจ้งท่านธีระอนันตเสรีวิทยาผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพร
นะ ถ้าท่านบอกว่านะจริงๆเราต้องหมดวาระ
ทั้งนี้ก็เพื่อรอเอกสารชี้แจงอย่างเป็นทางการจากสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยต่อไป
26 พฤศจิกา 62 ถึง26พฤศจิกา
ส่วนการดำเนินการใดๆจากนี้ผมไม่มีความเกี่ยวข้องแต่อย่างใดและหากมีใครดำเนินการผมก็จะขอสงวนสิทธิ์
64ใช่ไหมครับ ตัวท่านเนี่ย ก็จะต้องหมด 4 ธันวา
ที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อคนนั้นๆต่อไป
เริ่มจาก 4 ธันวา63ท่านก็จะต้องหมดวันที่4ธันวา ในการสรรหาเที่ยวนี้ผลปรากฏว่า หลายจังหวัดก็ถูกกระทำเหมือนกัน ไม่ใช่แค่จังหวัดชุมพร นะครับการสรรหาโดยที่ยังไม่ครบวาระ ดังนั้นในเรื่องตรงนี้นะ ในฐานะที่ผมยังเป็นประธานสภาอยู่ นะครับ ตอนนี้ผมอาจจะต้องทำหนังสือไปถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับว่าช่วงนี้ผมอาจจะนะขอ หยุดปฏิบัติหน้าที่นะจนกว่าจะได้ความชัดเจนจากสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเพราะว่าเราได้มีทำหนังสือไปแล้ว นะครับเพราะว่าถ้าตอนนี้เนี่ยเราเข้าไปทำเนี่ย การเข้ามาดำรงตำแหน่งของประธานสภา นะ ของประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดชุมพรเนี่ย เราได้ทำเรื่องสอบถามไปที่ประธานที่สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผลปรากฏยังไม่มีหนังสือตอบ กลับมาแต่ประการใด นะจากครั้งที่หนึ่ง พอครั้งนะแถมยังมีการ เร่งสรรหาต่อ นะครับ ซึ่ง เราก็ยัง นะ ต้องรอนะว่า มติของคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ย จะออกมาอย่างไรเพราะตอนนี้เรากำลังสอบถามว่าสิ่งที่ประธานสภาอุตสาหกรรม แห่งประเทศไทยนะนายชำนาญศรีสวัสดิ์เนี่ย นะทำลงไปนั่น ได้ผ่านมติที่ประชุมหรือไม่ แต่ประการใด นะซึ่งเราก็รอ นะส่วนของถ้ามันเป็นมติที่ประชุมออกมาอย่างไร นะผมในฐานะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรก็ยินดี รับแต่เพียงแต่ว่าการใช้นั้นมันต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ อย่างเช่นที่ยกตัวอย่าง นะผมเข้ามาเป็นดำรงตำแหน่งเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 62
วันที่ 6 มิถุนายน 2564 ที่ศูนย์ประสานงานพรรคภูมิใจไทย ตำบลยางตลาด อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ นางวันเพ็ญเศรษฐรักษา ที่ปรึกษานางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยครอบครัวและคณะ นิมนต์พระภิกษุสามเณรทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในโอกาสครบรอบวันคล้ายวันเกิด โดยมีส่วนราชการ นักการเมืองท้องถิ่น ประชาชน ร่วมพิธี ทั้งนี้ทุกคนที่เข้าพิธีต่างปฏิบัติตามมาตรการคณะกรรมการโรคติดต่ออย่างเคร่งครัด พร้อมกับถวายข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยไทยทาน และถวายหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์แด่พระภิกษุสามเณรเพื่อป้องกันโรคโควิด -19 อีกด้วย จากนั้นเวลา 9:30 น.นางวันเพ็ญพร้อมคณะเดินทางไปมอบเงินบริจาคให้กับโรงพยาบาลยางตลาด เพื่อสนับสนุนภารกิจในการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยที่มาใช้บริการ และมอบข้าวกล่องน้ำดื่ม และให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลผู้ป่วยญาติผู้ป่วย พร้อมรณรงค์เชิญชวนประชาชน มาลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ต่อมาเวลา 10 นาฬิกาได้เดินทางไปมอบรถเข็นและถุงยางชีพ เงินช่วยเหลือให้กับราษฎรบ้านตูมหมู่ที่ 19 ตำบลบัวบานจำนวน1ราย และบ้านเหล่าหมู่ที่ 5 ตำบลบัวบานจำนวน1ราย ซึ่งเป็นบุคคลทุพพลภาพ พร้อมมอบถุงยางชีพไข่ไก่ช่วยเหลือครอบครัวราษฎรผู้ประสบวาตภัยที่บ้านดอนยางนาตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาดจำนวน 17 ครัวเรือน โดยมีนายบรรจงยนชัยสอบจ.ยางตลาดเขต 4นางสาวอัชรายนชัยนายกเทศมนตรีตำบลบัวบานนายบรรจบภูมิ่งเดือนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนสมบูรณ์นายนาครินทร์ภูจาพลผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยผู้นำชุมชนอสม.และประชาชนให้การต้อนรับ และนี่ก็คือข่าวเด่นรายวันในช่วงนี้ครับ